ทำก๋วยจั๊บเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวจะเอาไปให้ ยายให้แม่ที่บ้านเอาไปสัก3 ถุงอยู่ <laughs> นะคะโทรถามแล้วบอกว่า3 ถุงจ้ะ อ่ะ โอ้ย ชีวิต หอมหอมมาก อ่ะ แม่ค้าเก่าแต่ไม่เคยขายหรอกอันนั้นนะ เนาะเส้นไม่ต้องเยอะเนาะ FC เนาะ เส้นพอประมาณพอประมาณ ไม่ใช่ลูกชายไปให้ ขนาดนี้แหละกินเส้นเยอะมันก็จะไม่ดี ลวกเส้นน้อยจังเลย ไม่ใช่ลวกเส้นน้อยจัง จัดไป ปรุงเครื่องแม่ค่ะเก่า อร่อยเพราะเส้นนี้ ลูกแมวลูกแมวก็แบบ ตายแข่งตายขาเล่นอยู่ เทียมเจียว ใช้ย่อยก็ไหนล่ะไม่ค่ะเก่า จ้ะใส่ถั่วงอก ลงไป โอ้ยหมาก็พอไอ้แมวก็พอแมวจ้ะ ไม่ค่ะเก่า3 ถุง ใส่เครื่องเครื่องเต็มเต็ม <laughs> ตับเพียบ ไอ้ น้องแมวน้องแมวทำไมลูก เอาหนึ่งกระตับเนี่ย นักเครื่องค่ะนักเครื่องมาก ไข่คนละลูกคนละฟอง เดี๋ยวมาหั่นอีกอะเต้าหู้คนละก้อนโอ้ยมีความสุขกับการได้ขายของ <laughs> เหมือนค่ะ อ่ะโรยต้นหอมผักชี มีแต่ผักชีจ้ะ เสร็จแล้ว3ถุง โอเคป่ะอุ้ยหอมไม่หิว มัดรวบจ้ะ โหมัดรวบโอ้ยหอมอ่ะ หอมแท้พี่น้องจ๋า ตักน้ำก่อนจ้ะถุงเดียวเลยกระบวยก็มีอยู่กระบวยเดียว ปึ๊บ เนาะ พอไหมเนาะตักไปถุงเดียวพอแล้วเนาะแม่เนาะ ประมาณนี้ค่ะ3ถุงถุงไปมาโอ้ยเกือบรุดมือ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย รุดมือนี่หม้อร่อง อ่ะเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็ ตาเรากินบ้างหิว อ่ะปรุงของตัวเองบ้างจ้ะ โอ้ย เราก็ไม่เน้นอะไรเยอะหรอกเราก็จะเน้นแต่กับเยอะๆแค่นั้นแหละจ้ะ เจียว เครื่องปรุงเน้นๆ ตับ ไข่ เครื่องในเอ๊ะ อุปกรณ์ฉันชอบหมดอุปกรณ์ชอบไข่รัง นะจ๊ะ เอาแบตมดพัดลมฉัน มันอยู่ตรงนี้เอง โอ้ยจัดเต็มจ้ะ โอ้ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นชามแบบนี้ได้ไหมเนี่ย เพราะเราจะต้องไปกินโชว์เนาะ นี่ จะดูดีนิดนึง จัดให้สวยงาม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ของรัชนีเองโอ้โห เยอะมากนะคะเดี๋ยวเราไปดู กินโชว์ได้ที่ช่องรัชนีกินแซ่บนะคะหรือช่องรัชนีงานผ้านะคะ